สวัสดีค่ะ คนวันพุธ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนัญญา6599 นะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพยากรณ์ เรื่องราวของคุณในหัวข้อ ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ คนวันพุธคะ คุณเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีนะคะ ชอบใช้ความคิด ชอบที่จะมองและเรียนรู้สิ่งรอบตัว คุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ รักอิสระ รู้จักการใช้เงิน มีความละเอียดรอบคอบ โอเคค่ะ คนวันพุธ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครหนอกำลังคิดถึงคุณ ไพ่ใบแรก นะคะ Page นะคะ Page of Wands โอ้ The Star Page of Pentacles The Strength โอเค 7เหรียญนะคะ Seven of Pentacles โอเค วันพุธ ดีเลยค่ะ น่าอิจฉามากๆเลย ใครคนนั้นน่ะ เขาอายุน้อยกว่าคุณนะ <laughs> คนวันพุธคะ ดีจังเลยค่ะ มีเด็กมาชอบนะเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ คนที่คิดถึงคุณนะคะ เขาจะคิดถึงคุณในลักษณะของคุณน่ะ เป็นคนที่เก่งฉลาด และเขารู้สึกว่า คุณน่ะสามารถที่จะ กำราบปราบพยศเขาได้ เขารู้สึกว่า คุณน่ะจะสร้าง ความสุขสมบูรณ์ในชีวิตของเขา เขายอมค่ะที่จะเป็น เด็กตัวเล็กๆของคุณอยู่ภายใต้โอวาทนะคะ เพราะว่าตัวคุณค่ะให้ความสุขที่เป็นลักษณะของ ครอบครัว ความรักความอบอุ่นการดูแล เพราะฉะนั้นค่ะ เขาก็จะมองว่าคุณนั้นค่อนข้างจะครบ และเป็นคนที่น่าจะสร้างครอบครัวหรือ สานสัมพันธ์ต่อได้ เพราะมองว่า คุณคนวันพุธ คุณเป็นคนที่คิดในเรื่องของการประกอบการกิจการธุรกิจ หรือคิดถึงเรื่องของการเก็บหอมรอมริบหรือบริหารจัดการการเงินการทอง เพราะตัวเขาเองค่ะมีความรู้สึกว่าตัวคุณนั้นนะคะ เหมาะที่จะให้คำปรึกษาหรือเป็นลักษณะของการเริ่มต้น chapter ใหม่ความรู้สึกใหม่ๆ ในเรื่องของการสร้างความมั่นคง การใช้ชีวิตที่ ดูแล้วน่าจะ มีความ เสถียรภาพ เพราะว่า อาจารย์ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของความรักนะคะ จริงๆแล้วว่าทุกคนต้องการเสถียรภาพ คือความสม่ำเสมอความแน่นอนนะคะ และตัวคุณค่ะ ให้สิ่งนั้นกับเขาได้ ดังนั้นเขาจึงมองว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพการงานหรือเรื่องของ ความ คิดในเรื่องของการหลักบริหารเรื่องการเงินการทองการลงทุนนะคะ หรือเรื่องของการที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างงอกเงยเนี่ย เขามองว่าคุณเก่ง คนคนนั้นค่ะ อายุน้อยกว่าคุณแน่นอนนะคะ จะเป็นของคนในที่ทำงานก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณเข้าไปคุยปรึกษาเรื่องงานหรือน้องเข้ามา ใช้คำว่าน้องเลย หรือเขาเข้ามาปรึกษาขอความช่วยเหลือ กับคุณในเรื่องงาน หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ว่าเขาจะลงทุนอย่างไร เขาจะทำยังไงดี หรือสิ่งที่เขาเคยลงทุนไปแล้ว เขารู้สึกเหนื่อย เขาอยากจะให้มันงอกเงยเพิ่มขึ้น แต่ถ้า เป็นของกลุ่มคนที่ยังเป็นน้องนักศึกษาน้องวัยรุ่นอยู่นะคะ ก็บอกได้เลยว่าคนคนนั้นจะเข้ามาในลักษณะของกลุ่มเพื่อนนะคะ หรือเป็นลักษณะของรุ่นน้องที่มหาลัยหรือที่โรงเรียนนะคะ คนคนนั้นเขาเข้ามาแบบ เงียบๆเรียบๆนะคะ นิ่งๆ เข้ามาอยู่ ใกล้ๆตัวคุณน่ะนานแล้วนะ และเขาอ่ะก็พยายามที่จะทำให้คุณน่ะยอมรับในตัวตนของเขา แต่ตัวคุณค่ะยังมองว่า เราดูไปก่อน แต่บอกได้เลยว่าใครคนนั้นที่กำลังคิดถึงคุณ อยู่นะคะ คุณคนวันพุธ น่าอิจฉานะเนี่ย หน้าตาก็ดูดีด้วยแหละ แล้วก็ดูสดใสน่ารักนะคะ สมกับ ที่เป็นไพ่เพจ โอเคค่ะ อาจารย์ก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นนะคะ ในการสานความสัมพันธ์ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ เพราะคุณจะรู้สึกว่าคุณสบายใจ คุณชุ่มชื่นหัวใจ มันดูให้ความรู้สึกเย็นสบาย ไม่เร่าร้อน ไม่ทุรนทุรายนะคะ คนคนนั้นเขาจะสามารถให้สิ่งนี้กับคุณได้ เช่นเดียวกัน เขาคิดถึงคุณอยู่เสมอเลยค่ะ คุณคนวันพุธ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ